ร้าน Organic Farm Outlet อุทยานบัวจังหวัดสกลนครนะครับจัดตั้งขึ้นเพื่อต้องการที่จะรวบรวมสินค้าของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในสกลนคร เพื่อที่จะเอาสินค้าเกษตรอินทรีย์มาจำหน่ายร่วมกันนะครับดังนั้นเวลาที่เขาผลิตสินค้าเสร็จเขาจะได้มีที่ขาย แล้วก็ลูกค้าที่มาอุดหนุนที่ร้านนะครับ จงมั่นใจแล้วก็ภูมิใจครับว่าท่านได้ช่วยเหลือเกษตรกร โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับงั้นถ้าเกิดต้องการสินค้าที่ดีมีคุณภาพและมีมาตรฐานนะครับ ก็เชิญอุดหนุนกันได้ที่ร้าน Organic Farm Outlet อุทยานบัวจังหวัดสกลนครครับ ร้าน Organic Farm Outlet อุทยานบัวจังหวัดสกลนคร สินค้าเกษตรอินทรีย์ของดีของฝากเมืองสกลครับ สินค้าเกษตรอินทรีย์ผีไม่กินครับ